Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนพฤษภาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบพอใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะดูดวงในอดีตนะคะ ให้กับชาวราศีเมถุนนั่นเองนะไพ่ในอดีตใบแรก Strength Knight of Pentacles The World เก้าดาบ และก็ต่อมาด้วยสองไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะ มีชาวราศีเมถุนนะคะ ที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์รู้สึกว่าคุณมีความเป็น working woman สูง ไม่ง้อผู้ชายสิ่งไหนที่คุณสามารถทำได้เอง คุณก็จะทำไปเลยนะคะ ไม่ได้หวังพึ่งพาแฟนหรือว่าสามีหรืออะไรยังไงนะคะ เป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับไพ่สเตนนี้นะคะ คุณมีความอ่อนโยน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีนะ ดูจากภายนอกผู้หญิงชาวราศีเมถุนจะเป็นคนที่ดูอ่อนหวานอ่อนโยนก็จริง แต่ภายในนะคะผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้นจะเป็นคนที่เข้มแข็งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่เขาเรียกว่าอ่อนนอกแต่แข็งในนั่นเองเนาะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุนสำหรับไพ่ใบนี้คือมีหลายครั้งนะคะที่คุณจะต้องมีการตัดสินใจหรือทำอะไรก็ตามคุณมักที่จะเกรงใจนะคะ โดยเฉพาะเกรงใจคนที่เป็นแฟน เกรงใจคนที่เป็นภรรยานะคะถ้าเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากจะตัดสินใจแล้วก็มีการปรึกษานะคะ กับคู่กับคู่รักของตัวเองก่อนด้วยทุกครั้งนะคะ เหมือนเหมือนเกรงใจอ่ะ แต่ภาษาชาวบ้านจริงๆนะเขาเรียกว่ากลัวแฟนหรือว่ากลัวภรรยาอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะนะ มันไม่ใช่ถึงกับขนาดกลัวหรืออะไรหรอก มันให้เกียรติมากกว่านะ คือมันใช้คำนี้มันน่าจะถูกกว่านะคะ โอเค Knight of Pentacles ในความรักอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุน ทุกครั้งเลยที่มีความรักคุณจะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรัก กล้าที่จะทุ่มเทนะคะ ถ้าเกิดว่ารักแล้วก็จะรักไปเลย บางทีทุ่มหมดตัวเทหมดหน้าตัก มีร้อยให้ร้อยอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ จึงทำให้ชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมาเวลาเจ็บจึงเจ็บหนักกว่าคนอื่นไงนะคะ ถึงจะได้มานั่งคิดว่าเออไม่ควรที่จะไปทุ่มเทไม่ควรที่จะไปรักเขาเกินไปอะไรเงี้ยถึงจะมานึกขึ้นได้ทีหลังนะคะในเรื่องของการลงทุนอาจารย์รู้สึกว่าชาวราศีเมถุนนะคะบางคนเนี่ยไปลงทุนไว้บางคนไปซื้อในที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ไว้เป็นทรัพย์สินนะคะบางทีคุณอาจจะเก็บเงินเป็นก้อนเนี่ยไม่ค่อยอยู่แต่คุณอาจจะเก็บเป็นใน รูปแบบของทรัพย์สินเนี่ยน่าจะอยู่กว่านะคะเพราะว่าชาวราศีเมถุนจะเป็นการแบบ แปลสภาพนะคะ น่าจะ เซฟน่าจะเก็บได้นานกว่านั่นเองเนาะต่อมาเป็นไพ่ The World สำหรับไพ่ใบนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนือการควบคุมหรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณควรปล่อยวางคุณก็จะปล่อยวางมันไปเลยนะเพราะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วทำให้ชีวิตคุณโล่งทำให้ชีวิตคุณรู้สึกว่าเอ๊ะ นี่ถ้าเราไม่ถือนะเราแบกอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตเนี่ยมันหนักนะบางทีลองปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติหรืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะไรประมาณนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นเข้าใจในชีวิตแล้วก็ปรับตัวได้เป็นอย่างดีด้วยนะ มีชาวราศีเมถุนหลายคนเลยนะคะมีการไป สอบสัมภาษณ์ขอวีซ่าหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศเพื่อที่จะไป เยี่ยมเยียนหรือไปทำงานนะคะไปเยี่ยมเยียนแฟนหรือสามีหรือภรรยาที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยมีโอกาสนะคะที่คุณได้โอกาสนั้นได้เดินทางไปต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันถือว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ นะคะ แล้วบางคนนั่งฟังอาจารย์อยู่นี่ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันที่นั่งฟังอยู่ที่ต่างประเทศ นะคะเนาะเพราะว่าไพ่ในส่วนนี้มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วด้วยเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ เก้าดาบนั่นเอง สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์บอกเลยคุณค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับหรือเปล่านะคะนอนไม่ค่อยหลับหรือบางทีหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมากลางดึกหรือฝันร้ายบ่อยๆในช่วงอดีตนะนี่ก็เป็นประมาณว่า ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีเรื่องแบบนี้มากวนใจคุณอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกัน ในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่มีอะไรก็คิดมากเก็บเอามาคิดเอามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้บางทีคุณอาจจะ เครียดสะสมได้ และมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการปวดหัวไมเกรนบ่อยๆนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการ นอนหลับไม่เพียงพอคิดมากหรืออะไรประมาณนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่สองไม้ มีหลายคนนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมารวมมาถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีติดต่อสื่อสารหรือคุยคุยกันอยู่ก็คือคุยติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษาบางคนอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่บางคนอยู่เว็บไซต์หาคู่หรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์เยอะเหมือนกันนะ นะคะบางคนก็ได้แต่คุยกันทางออนไลน์ยังไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆเลยค่ะอาจารย์หรืออะไรประมาณนี้ก็มีโมเมนต์นั่นเช่นเดียวกันนะคะโอเคในอดีตของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศี ราศีสิงห์นะคะแล้วก็ธาตุดินธาตุลมและธาตุไฟนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ ไพ่ปัจจุบันใบแรก ของชาวราศีเมถุนนะ The Empress สี่เหรียญหนึ่งดาบ แปดเหรียญแล้วก็ต่อมาด้วย King of Swords โอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกนะคะสำหรับไพ่ The Empress นะคะมันเหมือนว่าในช่วงปัจจุบันของผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะจะรักสวยรักงามเป็นพิเศษนะอาจจะไปสปาทำเล็บทำนู่นทำนี่ทำผมร้านซาลอนหรือว่าไปสปาหรืออะไรเกี่ยวกับความงามช้อปปิ้งเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ยจะจะประมาณนี้นะคะจะเป็นส่วนใหญ่ นะคะรักสวยรักงามรวมไปถึงคนที่ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่ใบนี้เห็นไหมตรงสัญลักษณ์ตรงรูปหัวใจตรงเนี้ยคือเหมือนเป็นความอุดมสมบูรณ์แม่ แข็งแรงดีอุดมสมบูรณ์ดีนะคะมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักหรืออาจจะมีโอกาสที่จะได้ลูกสืบสกุลด้วยอีกก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะบางคนอาจจะรอมานานแต่งงานมาสักพักแล้วอาจารย์ยังไม่ได้มีโอกาสว่าจะเมื่อไหร่จะได้ลูกมีโอกาสนะคะที่จะได้ลูกไว้สืบสกุลด้วยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ไพ่ใบนี้ยังเป็นไพ่เมียหลวงด้วย ถ้ามีเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยนะคะในกรณีนี้ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการที่จะต้อง เอ่อเจอหรือว่าสืบค้นเจอว่าสามีนั้นแอบไปมีเมียน้อยหรือแอบไปมีคนอื่นบ้านเล็กบ้านน้อยอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะคะในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุนไพ่นารีอุปถัมภ์นะคือเพศหญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือเขาก็จะ คอยสนับสนุนเป็น backup ที่ดีหรือเป็นผู้อุปถัมภ์ให้กับผู้ชายชาวราศีเมถุนก็ได้ในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเนาะต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนไพ่ใบนี้นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะคะแล้วขี้กักความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยนะนะคะทำไมถึงบอกว่ากักความสัมพันธ์ทั้งๆที่ตัวเองอาจจะมีคนคุยอยู่เยอะแยะมากมายนะคะอยู่ในคอลเลกชันเยอะแยะแต่ก็ยังกักความสัมพันธ์คุณหรือคุณกักความสัมพันธ์เขาเอาไว้อยู่นะคะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่ปล่อยอีกฝ่ายหนึ่งไปทั้งๆที่ตัวเองก็มีคนคุยคนคบอยู่ด้วยอะไรเงี้ย นะคะแบบนี้อาจารย์เรียกว่าค่อนข้างเป็นความรักที่แบบค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะเอาจริงๆเนาะ แล้วในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนจะเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินแบบระมัดระวังมากๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบรู้ว่า ของสิ่งนี้มันเคยตั้งอยู่ตรงนี้ถ้าใครมาย้ายของปุ๊บนี่ชาวราศีเมถุนจะ หงุดหงิดทันทีนะคะหรือว่าใครเอาของของคุณไปโดยที่ไม่รับไม่ได้รับอนุญาตหรืออะไรเงี้ยจะหงุดหงิดทันทีนะต่อมาจะเป็นไพ่หนึ่งดาบนะ คือในเรื่องของการตัดสินใจนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้หรือในปัจจุบันของชาวราศี เมถุนก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่คุณตัดสินใจนะตัดสินใจที่จะ ตัดใครสักคนหนึ่งออกไปจากชีวิตของคุณโดยเฉพาะคนที่เจ็บ หรือว่าอะไรอะความรักมันไม่แฮปปี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วมันถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือว่าตัดเขาออกจากชีวิตจริงๆจังๆสักทีอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือเป็นการตัดสินใจนะคะที่จะ ให้โอกาสนะคะ ในเรื่องของโอกาสตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความมุ่งหวังเอาไว้นะคือถ้าชาวราศีเมถุนมีความตั้งใจดีนะคะว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะตัดสินใจได้แน่วแน่แล้วก็สามารถที่จะไปถึงจุดจุดนั้นได้อย่างแน่นอนด้วยความพยายามของคุณเองเพราะว่าไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่นนะคะไม่ไกลเกินรอไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนด้วย นะต่อมาสำหรับไพ่แปดเหรียญ ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนอาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณมีความขยันขันแข็งอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้อาจารย์ไม่ได้เป็นห่วงคุณน่าจะมีมากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำไปอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็มีงานอดิเรกนะคะเสริมเข้ามาอีกนะคะมีกำลังเสริมมีเงินเข้ามาหลายช่องทางอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีเมถุนที่ทำแล้วถือว่ารุ่งถือว่าดีนะคะแล้วคุณได้ทำในสิ่งที่แบบได้โชว์ผลงานได้โชว์ฝีมือตัวเองเนี่ยจะยิ่งภูมิใจมากๆนะบางคนเป็นมนุษย์เงินเดือนก็จริงแต่อยากจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะในกรณีนี้เช่นเดียวกันต่อมาก็เป็นไพ่ King of Swords ผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าคุณจะได้มีโอกาสหรือคุณคบหาดูใจกับผู้ชายที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คือเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะปากกับใจนี่ค่อนข้างตรงกันนะคะแล้วบางทีเขาเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับชีวิตมากจนเกินไปจนบางทีอาจารย์รู้สึกว่ามันไม่มีความยืดหยุ่นน่ะนะคะอะไรมันเคร่งเกินไปมันก็อาจจะดูไม่ดีนะคะนะนี่คือบุคลิกคร่าวๆของเขานะ แล้วเขาเป็นคนที่ กล้าทำกล้าตัดสินใจนะสิ่งไหนที่เขาทำเขาก็จะยอมรับว่าเขาทำนะแต่จะไม่ได้เป็นคนที่แบบผู้ชายที่โรแมนติกพูดจาหวานหูค้าขาอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะ ถ้าความรักของเขาก็ให้ดูที่การกระทำของเขาซะเป็นส่วนใหญ่นะคะนี่ก็คือไลฟ์สไตล์ในการบอกรักของเขาหรือวิธีการบอกรักของเขานั่นเองเนาะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุนไพ่ใบนี้นะบอกให้รู้ว่า ในช่วงนี้มีเรื่องทำให้ผู้ชายชาวราศีเมถุนนั้นจะต้องมีการตัดสินใจค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะนะอยากจะใช้สมาธิอยากจะโฟกัสนะคะให้ตรงจุดได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะเป็นเรื่องในการตัดสินใจในเรื่องของการทำงานหรือหน้าที่การงานของคุณจะต้องมีการตัดสินใจค่อนข้างบ่อยหรือค่อนข้างสูงก็ได้นะในเรื่องของความรักคุณเป็นคนที่แสดงออกตรงๆนะคะคำว่ารักของคุณบางทีคุณอาจจะไม่ได้พูดคำหวานหรือโรแมนติกอะไรมากมายแต่คุณเป็นคนที่ปฏิบัติหรือทำให้เห็นเลยว่านี่แหละคือเป็นการแสดงออกถึงความรักนั่นเองเนาะ โอเค ราศีเมถุนในปัจจุบันคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีธาตุลม นะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ ของชาวราศีเมถุนนะคะ ก็คือในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โอเค มาดูที่ไพ่ใบแรกเลยนะ Page of Swords สามเหรียญ The Hermit Temperance แล้วก็ต่อมาด้วย Eight of Pentacles โอเค สำหรับ Page of Swords นะ คือถ้าชาวราศีเมถุนช่วงนี้คุณคบหาดูใจนะคะ กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณ อาจารย์บอกเลยว่าแฟนหรือคนรักของคุณในช่วงนี้เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะนะคะเขาจะทำอะไรก็ตามเขาจะไม่ขัดความรู้สึกของตัวเองเลย เขาจะไม่ยอมทำในสิ่งที่แบบมันขัดต่อความรู้สึกของเขานะเขาจะแสดงออกตรงๆเลย เหมือนเป็นคนตรงๆ เหมือน แข็งๆทื่อๆนิดนึงอ่ะบุคลิกของเขา แต่เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองนะนะคิดยังไงอยากจะทำอะไรก็แสดงออกมาทันทีนะ เวลาโกรธก็แสดงออกทางสีหน้าท่าทางทันทีทันใดเลยนะคะ ต่อมาก็จะประมาณว่า บุตรบริวารลูกๆของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองอาจจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจด้วยนะในช่วงนี้นะยังไงคุณก็ควรที่จะตักเตือนแล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาด้วยนะคะบางทีคุณอาจจะสอนคุณอาจจะพูดพูดบางทีเขาอาจจะไม่ฟังด้วยซ้ำไปนะคะให้เขาได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะว่าสิ่งที่คุณเคยพูดสิ่งที่คุณเคยเตือนนั้นมันแบบว่า เหมือนเขานึกขึ้นได้ว่าโอ้น่าจะเชื่อแม่นะน่าจะเชื่อพ่อแล้วพ่อเคยบอกอย่างนั้นอย่างนี้นะคะนี่ก็คือแบบ ให้ประสบการณ์ได้สอนเขาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะเด็กคนนี้จะเป็นประมาณนั้นคือเขาอยากจะลงมือทำอยากจะมีประสบการณ์ด้วยตัวเองไง ต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะส่วนมากถ้าชาวราศีเมถุนคนใดทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายธุรกิจมีเกี่ยวกับการ มีธุรกิจของตัวเองจะค่อนข้างมีฐานลูกค้าเดิมแวะเวียนเข้ามาอันนี้ก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรมากมายนักนะคะ และรวมไปถึงในเรื่องของความรักนะบางทีไม่ได้มีเวลาออกไปไขว่คว้าหรือไปเจอผู้คนมากมายหรือภายนอกเท่าไหร่นักบางทีอาจจะทำงานแล้วเลิกงานแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานอีกอะไรเงี้ยเสาร์อาทิตย์ก็หมดไปแล้วนะคะแค่ดูซีรีส์แล้วก็ซักผ้าอะไรเงี้ยชีวิตมันวนลูปอยู่แบบนี้นะคะเลยทำให้ชาวราศีเมถุนหลายคนที่แบบ ไม่ได้มีเวลาไปไขว่คว้าไม่ได้มีเวลาไปพบเจอโลกภายนอกเท่าไหร่นักนะคะจึงเกิดเป็นความรักในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเพื่อนสนิทกลุ่มเพื่อนร่วมงานนะกลุ่มเพื่อนเอ่อร่วมบริษัทเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นความรักแบบใกล้ชิดกันจนมันพัฒนาสเต็ปกลายไปเป็นความรักในที่สุดอะไรประมาณนี้ ต่อมาเป็นไพ่ The Hermit นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกันอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือพูดง่ายๆนะว่าชาวราศีเมถุนช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงหรืออยากจะมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะ สังคมอยากจะเข้าหาคุณแต่คุณรู้สึกว่าจะหลีกหนีสังคมแล้วนะนะรู้สึกแบบโอ้อยากจะอยู่เงียบๆนะคะโดยเฉพาะใครที่ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่นี่รู้สึกว่าเออเบื่อเซ็งมากนะคะอยากจะไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณนี้เลยนะหรือบางคนอยากจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนเงียบๆสักที่นึงนะออกบวชออกปฏิบัติธรรมเดินจงกรมอะไรประมาณนั้นนะจริงๆนะคะคือแบบ ชีวิตอยากค้นหาอะไรที่มันเงียบแล้วก็สงบในชีวิตจริงๆนะคะความรักจึงทำให้ชาวราศีเมถุนหลายคนจึงยังคงโสดอยู่เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องมีคนรักความรักก็ได้อะไรเงี้ยนะคะคุณค่อนข้างที่จะสร้างกำแพง มาปิดกั้นตัวเองเนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่นะนะคะถ้าใครสามารถพังทลายกำแพงของชาวราศีเมถุนได้แสดงว่าคุณก็มีดีแหละนะ ต่อมาเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ช่วงนี้นะคะอาจจะมี โอกาสหรือช่วงเวลาที่คุณจะได้ย้ายงานใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือมีการเดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ก็ได้เดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานนะเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการแบบ งานบางทีมันจะต้องมีการเดินทางค่อนข้างเยอะก็ได้นะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองในเรื่องของความรักอาจารย์มองว่านะโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนคนใดที่มีโลกสองใบ หรือสมัยนี้มันมีโลกหลายใบก็ได้นะ คุณจำเป็นที่จะต้องเลือกแล้วว่าคุณนั้นจะเลือกที่จะจริงจังหรือเลือกที่จะคบใครสักคนหนึ่งนะมันมาถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วนะ แต่ชาวราศีเมถุนนั้นค่อนข้างสับสนกังวลใจกลัวตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูก แต่ถ้าใครแบบรักเดียวใจเดียวมีแฟนคนเดียวเนี่ยอันนี้ไม่ต้องได้เป็นห่วงเลยในกรณีนี้นั่นเองเนาะนะคะโอเคต่อมาก็จะเป็นไพ่ Eight of Pentacles นะมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนนะคะจะมีลูกหนี้ก็ได้นะมาใช้หนี้ชาวราศีเมถุนคุณอาจจะรอมานานทวงแล้วทวงอีกแต่ก่อน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าลูกหนี้อาจจะนำเงินก้อนนั้นมาใช้หนี้คุณก็ได้นะคะหรือจะได้เงินก้อนนี้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของชาวราศีเมถุนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรัก นะคะอาจจะเป็นในรูปแบบของเงินในรูปแบบของทองในรูปแบบของทรัพย์สินที่มันเป็นของมีค่านะคะไม่ใช่ของปลอมเป็นของแท้เลยในกรณีนี้โอ้โห ไพ่ใบนี้คือสุดยอดนะโอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนพฤษภาคมของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินราศีกันราศีธนูนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่สรุป ให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ King of Pentacles Page of Pentacles Knight of Wands สำหรับไพ่ King of Pentacles นะผู้หญิงชาวราศีเมถุนในช่วงนี้นะมีโอกาสหรือจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณหรือเขามีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีมีฐานะดีทางการเงินนะนะแล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเลยก็ได้นะในกรณีนี้นะคะ เขามีความพร้อมทุกอย่างที่สามารถ support คุณได้หน้าที่ของคุณก็แค่ แบบรักเขาจริงหรือพยายามพิสูจน์ให้เขารู้ว่า คุณรักคุณจริงไม่ได้หวัง ผลประโยชน์หรือไม่ได้หวังเงินทองของเขาแค่นี้เขาก็สามารถที่จะพร้อมนะคะที่จะ support ชีวิตคุณได้เป็นอย่างดีนะคะน่าจะเป็นคนที่แบบสปอร์ตใจดีโห น่าจะแบบดีนะสำหรับคนคนนี้นะคะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุน ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณมีเพียบพร้อมทุกอย่างอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวมีการเงินฐานะทางการเงินดีนั่นนี่หรือทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินหรือเป็นการแปรสภาพเงินนะคะเป็นทรัพย์สินหรือเงินทองนะคะก็ค่อนข้างที่จะมีฐานะระดับหนึ่งก็ได้นี่ก็คือตัวชาวราศีเมถุนนั่นเองนะแต่เหมาะมากๆกับชาวราศีเมถุนคนใดที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินซื้อขายที่ดินอะไรเงี้ยจะเหมาะในช่วงนี้นะคะซื้อมาขายคล่องหรือเป็นนายหน้าอะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้ผลกำไรมีโอกาสที่จะแบบเป็นระดับเศรษฐีได้รับเงินอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ แต่ผู้ชายชาวราศีเมถุนจะไม่โฟกัสในเรื่องความรักมากนักจะโฟกัสในเรื่องของการเงินนะช่วงนี้คุณจะโฟกัสในเรื่องของการเงินหาเงินหาทองนะคะถ้ามีเงินมีทองมีทรัพย์สินธุรกิจแล้วความรักดีๆหรือคนรักดีๆมันก็ก็เข้ามาเองอะไรประมาณนี้คุณคิดแบบนี้จริงๆนะผู้ชายชาวราศีเมถุนนะต่อมานะคะ Page of Pentacles นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมาขอโอกาสหรือไปขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะขอโอกาสกลับมารักกันขอโอกาสกลับมาแก้ไขในสิ่งที่แบบ เคยทำให้เสียใจหรืออะไรประมาณนี้จะไม่กลับไปทำอีกแล้วนะหรืออะไรประมาณนี้นะแล้วต่อมาคือบุตรบริวารของชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้อาจารย์ก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เริ่มที่จะรู้คุณค่าของเงินนะหรืออยากที่จะมีเงินหรือหาเงินนะคะตั้งแต่เขายังอายุยังน้อยด้วยซ้ำไปนะนะคะก็ก็ก็ลองก็ลองถามดูว่าในอนาคตเขาอยากทำอาชีพอะไรหรือบางทีเขาอยากจะช่วยงานคุณนั่นนี่นะคะบางทีคุณก็ตอบแทนเขาด้วยแค่ให้เงินเขาเล็กๆน้อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยจะเขาจะได้เรียนรู้ถึงการแบบโอ้ถ้าทำช่วยเหลือหรือช่วยแม่ขายของอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างอะไรเงี้ยก็จะได้เงินตอบแทนนะหรืออะไรเงี้ยกว่าจะได้เงินพ่อกับแม่ก็หาเงินมาเหนื่อยยากอยู่พอสมควรนะลูกอะไรเงี้ยเป็นการสอนลูกให้รู้จักคุณค่าของเงินตั้งแต่อายุยังน้อยก็ได้นะคะต่อมา Knight of Wands เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ชาวราศีเมถุนนั้นเวลาที่คุณมีความรักนะ อยู่ไกลแค่ไหนสมมุติว่าอยู่ต่างจังหวัดกันก็เหมือนอยู่หน้าปากซอยอะนะคะเหมือนความรู้สึกแบบถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์ปุ๊บถ้ามีเวลาก็จะไปหาแฟนหรือไปหาสามีหรือภรรยาทันทีนะเหมือนเป็นการเดินทางพร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะไปหาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็เหมือนเหมือนที่เขาชอบพูดกันนะคะมันก็เหมือนแค่ปากซอยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือความรู้สึกของคนที่มีความรักนะ ทำได้ทุกอย่างเพื่อความรักอย่างดังนั้นเขาจึงเรียกว่าความรักทำให้คนตาบอดนั่นไงนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานส่วนใหญ่ก็จะมีการเดินทางค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่จะทำงานหนักเดินทางบ่อยในเรื่องของการทำงานถ้าคุณมีเวลาปุ๊บคุณจะก็จะเดินทางหรือไปหาแฟนหรือคนรักของคุณทันทีนะก็ถือว่ามีความพิเศษอยู่ในไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ